หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า มื้อนี้ได้เวียกได้งานเด้อจ้า ปัดไอ้หิมะออกรถซอยตาฝรั่ง ได้เวียกได้งานเด้อจ้า มื้อนี้ได้เวียกได้งาน มาจ้า มาเล่นหิมะนำกัน มาปัดหิมะนำกันจ้า มื้อนี้ได้เวียกเด้อจ้า มื้อนี้ได้เวียก ปัดรถออกจากหิมะซอยตาฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะ ดูจ้ะ หนา หนา หนาส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ มึงดู <laughs> ติดลบเท่าใด ติดลบ 8 บ่จ้ะ ติดลบ 8 คิดเบิ่งดูจ้ะ หนา หนาเด้อจ้ะ มื้อนี้ได้เวียก ได้เวียก สาเหตุที่ได้เวียกนี่ สิมีลูกค้ามาเบิ่งจ้ะ มื้อนี้สิมีลูกค้ามาเบิ่ง แล้วก็อาศัยติ๊บนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อย่าเว้าแฮง อย่าเว้าแฮง เพิ่นสิบ่ให้ <laughs> กวาดหิมะซอยตาฝรั่งจ้า กวาดหิมะออกรถซอยตาฝรั่งจ้า อาศัยติ๊บจ้า มื้อนี้จ้า มา มา มาซอยกันจ้า ผู้ใดอยากได้ติ๊บกินก๋วยเตี๋ยวมาเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้ติ๊บกินก๋วยเตี๋ยวมาเด้อ มาเด้อ อยากได้ติ๊บกินก๋วยเตี๋ยวมาเด้อจ้า อยากได้ติ๊บกินก๋วยเตี๋ยวมาเด้อจ้า อุ้ย หนาอีหลีเด้อจ้า หนา หนา หนาเด้อ หนา หนา ท่วม มันตก มันจะเนาะ มันก็เฮ็ดบ่ไหว คันบ่มีลูกว่า คันบ่คิดว่าลูกค้ามาเบิ่งนี่บ่ปัดจ้า ก็สิจนปีหน้าพุ้นละ อันนี้พอดีลูกค้าเพิ่นส่งข้อความมาว่าสิมาเบิ่งรถว่าซั่น ตาเพิ่นเลยบอกว่า เฮ็ด คันเจ้าอยากออกกำลังกาย อยากโน่นนี่นั่นก็ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อว่าซั่น ก็ได้พอดีเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มาซอยกัน มาซอยกัน ซอยกันปัดเด้อจ้า โอ้ย ฮะ แต่เขาเจ้าว่านี่ เอาเฮ็ดไปนำคุยไปนำเนาะจ้ะเนาะ แต่เขาเจ้าว่านี่ ตากหิมะออกกำลังกายนี่ บ้านเมืองเพิ่นนี่ว่ามันแข็งแรงดีเด้จ้ะ มันได้รับหยังล่ะ ไอ้หลายๆ อย่างน่ะเนาะ เฮาก็บ่ฮู้จักดอก แบบว่าตามเพิ่นบอก ตามเพิ่นบอกมาเนาะจ้ะเนาะ คันเฮาออกกำลังกายในกองหิมะโน่นนี่นั่น มันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮานี่แข็งแรงเพิ่มขึ้นกว่าเก่าว่าซั่น <laughs> บ่แม่นย้องกันบ่น้อบาดนี้เนาะ บ่แม่นย้องกันเฮ็ดงานบ่น้อ อันคนเมืองนี่ <laughs> มาจ้า มาซอยกันเด้อ มื้อนี้อันยายพาอันปัดหิมะ เก็บหิมะ หาติ๊บ หาติ๊บจ้า หาติ๊บ เย็นอยู่จ้า ติดลบ 8 จ้า ติดลบ 8 ติดลบ 8 เฮ็ดไปนำ คุยไปนำ มันก็เพลินเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไปนำ คุยไปนำจ้ะ เฮาใส่หลายโตอยู่จ้ะ ก็บ่เท่าใดจ้ะ ใส่หลายโตอยู่ บ่เท่าใด ใส่หลายตัวอยู่ ไอ้ติ๊บนี่คือหายากแท้น้อ คือหายากแท้น้อ ติ๊บนี่เนาะ <laughs> จั่งซี้ล่ะเนาะ อันใดมันก็บ่ได้มามักง่ายเนาะ เฮาต้องอดทน ต้องพยายาม แม่นบ่จ้ะ เบิ่งดู เหลือตั้งเคิ่งคัน อันยังคุยอยู่แวบๆ อยู่ แต่เฮาก็สิเฮ็ดให้แล้วอยู่จ้ะ เฮ็ดให้แล้ว เพราะว่าจั่งใดก็เฮ็ดให้แล้วเนาะ เฮารับปากว่าสิซอยเพิ่นให้มันแล้วเนาะ <laughs> หาเงินกินก๋วยเตี๋ยวกลับไทยก่อนจ้า ติ๊บ ติ๊บ ติ๊บกลับไทย กินก๋วยเตี๋ยวกลับไทยก่อนจ้า หนาวเย็นนิดหน่อยก็ต้องทนจ้า เพราะว่าเพิ่นว่ามันสิได้แข็งแรงนำ เฮาก็เฮ็ดไปนำเนาะจ้ะเนาะ ได้จักนาทีแล้วเนาะ ไอ้คลิปข่อย ลงยูทูบจ้า ป๊าด นี่จ้ะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้ะ เป็นน้ำแข็งหมด เป็นน้ำแข็งหมด มาจ้า มาซอยกัน มาซอยกัน มาซอยกันเด้อจ้า โอ้ย หนาอีหลี เบิ่งดูจ้ะ บ่แม่นหนาธรรมดา เบิ่งดู นัดลูกค้ามาเบิ่งว่าซั่นมื้อนี้ ให้ภาพบรรยายไปในตัวนำเด้อจ้า มันอยู่ไกล กล้องยายอยู่ไกล ให้ภาพบรรยายนำเด้อจ้า ฝากเบิ่งให้แหน่เด้อจ้า ฝากเบิ่งให้เด้อ หนาหนาวเย็นปานใด พ้องอยากได้ติ๊บ พ้องอยากได้คลิป <laughs> พอปานกันเลย คุยไปนำ ม่วนไปนำเนาะจ้ะเนาะ เฮาเฮ็ดงานไปนำ หนาวนิดลั่นหน่อย เฮาก็ทนเอาเนาะจ้ะเนาะ น่ะ บัดนี้ตัดเอาสิ บัดนี้อันน้ำบาดาลอยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำบาดาลอยู่ใกล้ๆ นี่จ้ะ เพิ่นก็สิฉีดล้างจักหน่อยเนาะ เพราะมันดูดี ลูกค้าก็สิมาประมาณตอนบ่ายแหละจ้ะ ตามเพิ่นส่งข้อความมาเนาะ ลูกค้าส่งข้อความมาหาเฮาตอนบ่ายจ้ะ มาเบิ่งตอนบ่ายนี่ล่ะ จักสิปัดเอาทางใด จักสิปัดลงไหนไปทางใดเด้อ มันหนาซะเหลือเกินแม่จ้า หนา หนาดิเด้อ มื้อนี้พากวาดหิมะปัดหิมะเด้อจ้า ให้ภาพบรรยายนำ คุยไปนำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันคันเฮาเฮ็ดแต่งานมันก็เมื่อยโพด มันก็หนาวโพดเนาะ คุยไปนำ เล่นไปนำเนาะจ้ะเนาะ มาจ้า ผู้ใดว่างมาเล่นหิมะนำกัน แล้วก็มากวาดหิมะ ได้ติ๊บพร้อมจ้า ได้ติ๊บ ได้ติ๊บมาเด้อจ้า ผู้ใดอยู่ใกล้ ได้ติ๊บพร้อมจ้า ตาฝรั่งแจกติ๊บเด้อ ถ้าขายได้พอประมาณราคาเพิ่นมาจ้า มาเล่นนำกันเด้อจ้า เฮ็ดไปคุยไปนะจ๊ะนะ ทำไปคุยไป ทำไปคุยไปนะจ๊ะนะ ทำไปคุยไปจ้า โอ้ย อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ข่อยเบิ่งเบิ่ง ขนาดใส่ถุงมือเด้อจ้ะ ขนาดใส่ถุงมือ มือแดงใจวายเด้อเบิ่งดู <laughs> ขนาดใส่ถุงมือเนาะจ้ะเนาะ คันใส่หลายคู่ก็บ่ได้จ้ะ ใส่หลายคู่ก็บ่ถนัดคือเก่า มันก็สิถอดออกถอดเข้ายากเนาะจ้ะเนาะ คุยไปนำ เฮ็ดงานไปนำ เบิ่งหลังคายายหย่อนเบิดแล้วเด้อนั่นน่ะ ท่วมเบิดแล้วนะ เบิ่ง ยายสิพาเบิ่งหลังคาเด้อจ้ะเด้อ พาเบิ่งหลังคา มื้อนี้พากวาดหิมะออกจากรถ ตาอาศัยติ๊บไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เมืองไทยเนาะจ้า เพราะคิดว่าสิกลับแล้วอาทิตย์หน้ากะหาติ๊บจ้า อันใดเพิ่นให้เฮาเฮ็ดไปหมดเนาะจ้ะเนาะ แม่นนั่นเพิ่นก็ให้คือเก่า แต่ติ๊บสิดีจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คิดว่าคงจะได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยบักใหญ่แม่นบ่ <laughs> ตั้งใจเฮ็ดปานนี้คิดว่าต้องได้ถ้วยบักใหญ่ โอเค ให้ภาพบรรยายนำเด้อจ้า พุ้นน่ะเบิ่ง เอา ยายสิพาเบิ่งหยังล่ะ เบิ่งหลังคาบ่ ยายเพิ่งเบิ่งหลังคาไอ้โรงรถบ้านยายเด้อ เบิ่งหลังคาไอ้โรงรถบ้านยาย น้ำแข็งบ่ได้เป็นชั้นๆ นั่นจ้ะ อันนี้คือหลังคาบ้านจ้ะ เบิ่งดูหลังคาบ้านเป็นชั้นๆ ก็คือน้ำแข็งคือกันจ้า พุ้นน่ะจ้ะ ยายพาเบิ่งฟ้าแปดล้อมกองไม้ กองไม้ก็เป็นกองหิมะ <laughs> เอ้ย เฮ็ดไปนำคุยไปนำเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายพากวาดปัดรถ เบิ่งดูได้ครึ่งหนึ่งจ้า โอเคจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า เอ้ย เย็นจักเย็นมากๆ เลยจ้า เบิ่งรถยายก็เพิ่งปัดได้ครึ่งเดียว โอเคจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า บ๊ายบาย